Your face. Oh, ooh, it always makes me sad. All the things we had. Ooh, even though I want it back, something holds me back. If it ain't with you, I can't. Never gonna dance again. Never gonna dance again. Oh, oh, if it's over, understand. Never gonna dance again. Never gonna dance again. Oh, I got it. I see running, heart is cold. It would take a miracle. Even though I want it, can't lie, lie, lie. If it ain't with you, I can't. Never gonna dance again. Never gonna dance again. Oh.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับนะคะเข้ากับรายการ One News Game
One New Game กับพวกเราสองคนนะครับ เข้มข้นนะฮะ
ดีมค่ะ
อ่ะเจอกันอีกแล้วสำหรับวันอังคารวันนี้นะฮะช่วงแรกเป็นช่วงของรายการ
เด็ดดัง by OneChat ค่ะ
By One Chat คืออยากบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สำหรับการรีวิวเลยทีเดียวนะพี่ดิมบอกเลย
อื ชอบวันนี้มากเลย
ชอบมากรอคอยมาทั้งสัปดาห์สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ
อ่ะ
ร้านนี้เด็ดมาก เป็นร้านในใจใครหลายๆคนเลย
ใช่ บอกเลยนะฮะเป็นร้านที่รู้จักใครอยู่หาดใหญ่หรือว่าต่างจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยมาหาดใหญ่มาสงขลาของเราเนี่ย
อืม ต้องโด
ต้องมาตำแน่นอนสำหรับร้านนี้นะฮะคุณผู้ชม
น ใช่ไหมคะ คือ
อ่า
ตั้งแต่คือต้องเรียกได้ว่าถ้าเท้าความย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเรียนเนาะก็ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่ทานบ่อยมาก
ใช่ครับพี่ดีม
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ
อ่า
รสชาติเขาเนี่ยอร่อยมากๆพูดขนาดนี้แล้วหลายคนคงสงสัยว่าร้านอะไร
นัวละมุนมากชอบทุกเมนูเลย ร้านอะไรเอ่ยวันนี้ที่เราแนะนำในรายการช่วงเด็กดัง by OneChat นะพี่ดิม
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ทานได้ทั้งเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน <laughs> ใช่แล้วค่ะ
อ่า มี ทุกมื้อสามารถทานได้หมด
มีเมนูค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวทั้งทานเล่นทานหลักทานอิ่มทานโอ้โห
เมนูเยอะกันเลยทีเดียว มีหมดเลยนะ
อร่อย
ทอดตุ๋นมีครบ
เฉลยให้ท่านผู้ชมที่บ้านฟังหน่อย
อยากรู้แล้วตอนนี้อยากรู้แล้วว่าคือร้านอะไร
ร้านคอหนังแต่เตรียมค่ะ
ร้านคอหนังแต่เตี้ยมโอ้โหคือร้านเนี้ยอยู่คู่อำเภอหาดใหญ่มาเนิ่นนานเลยครับพี่ดิม
ใช่แล้วค่ะที่สำคัญเลยนะคะต้องบอกเลยว่ามีเมนูค่อนข้างหลากหลาย
มีเยอะเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็จะมีเปิดสาขาเพิ่ม
สาขาเพิ่มด้วยนะพี่ดิม
ใช่เขาก็จะมีการเรียกว่าปรับปรุงเมนูนะแล้วก็มีส่วนของเพิ่มวัตถุดิบอันนี้นั่นเข้ามาด้วย
อ่า ใช่พี่ดิมนอกจากสามารถทานได้ที่ร้านตอนนี้ยังมีแบบ
ใช่ อืม ค่ะ
Delivery ด้วย บอกเลยอยู่ที่บ้านก็สามารถสั่งทานได้ด้วยนะครับ
ด้วย ช่วงนี้คือหลายคนก็บอกว่าไม่ออกจากบ้านไปไหนหรอก
บอกเลย
แต่ว่าคือ หิว
หิวต้อง
กระหาย
หาอะไรทานไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงม
ใช่ไหม มื้อเช้าชอบทานอะไรคะมื้อเช้าชอบทานอะไร
ื้อเช้าเราต้องแบบ พวกซาลาเปาต้องมา
ติ่มซงติ่มซำขนมจีบกุ้งหมูหมึกกุ้งต้องมาแล้วใช่ไหมคะ
ขนมจงขนมจีบ บอกเลย ใช่ครับพี่ดิม
และถ้าใครนะคะชอบเป็นเมนูอาหารเช้าที่อิ่มท้อง
อ่า
เขาบอกว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
ใช่ครับพี่ดิม
ใช่ค่ะเพราะว่าการที่เราทานอาหารเช้าทำให้สมองเราเนี่ยโลดแล่นได้ทำงานได้แบบสลัดปัดเปลืองแล้วก็ไม่อื้ออึงทั้งวันนะ
อ่าใช่อืม ใช่ครับพี่ดิม
ใช่ค่ะสำหรับเมนูอาหารเช้าของเรานะคะ
นั่นก็คืออะไรดี
จริงๆอ่ะ
ที่ทานคู่กับข้าวเปล่าแบบอุ่นๆร้อนๆ
พี่ อะไรอ่ะบากุเต
อะไรเอ่ยปากุเตนี่พลาดไม่ได้เลยสำหรับร้านนี้นะฮะ
บากุเตต้องกินตอนมันแบบร้อนๆนะ
คือเขา ใช่เขาจะแบบตุ๋นเนื้อหมูยุ่ยๆกระดูกหมูฉำๆ
ห้าม่เป่านะคะคือต้องมีทริคนิดนึงนะคะพอมาร้อนๆคือสดเลย
ห้ามเป่า พร้อมด้วยเครื่องเทศคือแบบคุณภาพล้วนๆเลยสำหรับปากุเตนะครับพี่ดิม
ห้ามเป่า ใช่เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ในส่วนของเครื่องปรุงส่วนผสมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีอะไรใส่มาแล้วก็มีอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วนะฮะ แล้ววันนี้พลาดไม่ได้เลยเรามีแขกรับเชิญ
เป็นใครคะ
นั่นก็คืออาจารย์เกมของเราแต่ต้องรอสักครู่แล้วก็ได้
โอ้อาจารย์เกมมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่ดีมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีเจ้าของร้านมาอยู่ในรายการของเรากันอีกด้วย
<laughs> แล้วรู้ไหมอาจารย์เกมมาแต่ละทียังไง
คือบอกเลยจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนน้ำหนักขึ้นมากคือ
น้ำหนักขึ้นนะ อาจารย์เกมมากี่ครั้งอ่ะบวกไปคือครั้งละครึ่งขีดครึ่งขีด
ชอบ ใช่คือชอบมากสำหรับวันอังคาร
ใช่ไหมคะ
แต่ก่อนที่จะเจอกับแขกรับเชิญเนี่ยเรามีกิจกรรมแจกด้วยสำหรับต้นรายการของเราครับพี่เดชอ่า
สำหรับใครที่เข้ามานะคะตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกา 15 นาที
ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยพี่ดิม
เราจะมีคำถามให้ทุกคนให้ตอบกันซึ่งถ้าตอบถูกจะได้รับอะไรคะ
อืม ถ้าเกิดตอบถูกเนี่ยสำหรับ20คนแรก แจกคูปองจากทางร้านคอหนังแต่เตี้ยมมูลค่า 50 บาท
ค่ะ ใช
จำนวน20ออเดอร์
่ 20 ออเดอร์มูลค่า50 บาทหลายคนบอกว่า50
50บาท
บาททานอะไรได้บ้าง
อ๋อได้หลายเมนู
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทานอะไรได้บ้าง
ใช่ครับพี่ดิม
ก็นิดนึงนะคะออกเองบ้างก็ได้นะ <laughs> ผู้ชม
ใช่สามารถแบบ เอาแต้มเนี่ยไปแลกแล้วก็สามารถ
50 บาทบางทีแบบว่าได้อย่างสองอย่าง
อาจจะเป็นขนมจีบหนึ่งชุด
มันไม่สะใจปะ
แต่จะเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นก็สามารถอุดหนุนของทางร้านได้
ใช่ไหมก็ สั่งเองได้บ้างนะ
ใช่แล้วพี่ดิม
นะคะแต่ว่าได้ไปทั้งหมด20 ออเดอร์เลยนะคะแจกไป 20 ออเดอร์เลยนะ
20 ออเดอร์จุกๆกันเลยทีเดียวสำหรับผู้ชมที่ชมทาง
ใช่
LocalLife Platform ทาง Facebook เนี่ยสามารถ กดไลค์กดแชร์แล้วก็โหลดแอปพลิเคชัน OneChat ด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้ทางแอดมินนะคะขึ้นคำถามให้หน่อยละกันนะคะว่าคำถามของเรานะคะคืออะไร
เรามีกฎกติกาสำหรับวันนี้สำหรับผู้โชค่ดี
ใช เอาละค่ะคำถามของเรานะคะ คำถามมีอยู่ว่าร้านคอหนังแต่เตี้ยมนะคะที่เราเอามาในวันนี้นะคะ
อืม
อาจารย์เกมจะสั่งเมนูอะไรมา ระหว่างข้อ1ซาลาเปาลาวาทอด
ครับพี่ดิม
ข้อ2 ขนมจีบกุ้ง
ขนมจีบกุ้ง
และข้อ
ข้อ 3
3สั่งทั้งสองอย่าง
ผู้ชมทางบ้านสามารถพิมพ์เสนอกันเข้ามาได้เลยว่าข้อไหนที่อาจารย์เกม
ใช่1 หรือ 2หรือ3ดีนะคะต้องบอกก่อนเลยว่า
ใช่สามารถตอบ
คือร้านคอหนังแต่เตี้ยมเนี่ยเป็นร้านที่อาจารย์เกมชอบทานด้วยนะ
ใช่พี่ดีมนอกจากอาจารย์เกมคือ MC แล้วก็
ใช่ ทุกคนใช่
คนที่อยู่ในหาดใหญ่ คือชอบมากสำหรับร้านนี้
คือถ้าพูดถึงในส่วนของ เรื่องอาหารนะคะ
อ่า
ก็พูดถึงอาหารเช้า
ครับพี่ดีม
พูดถึง แต่เตี้ยมพูดถึงในส่วนของขนมจีบซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ในลำดับ number one เลยนะในการที่จะแบบนึกถึงว่าจะไปกินนะ
ลำดับต้นๆเลย ใช่ สมมติว่าแขกมาใครเยือนเนี่ยแนะนำเลย
สมมุติว่าเรามีเพื่อนมาจากเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนกรุงเทพอะไรเงี้ยเขาถามเราว่าร้านไหนร้านเด็ดในหาดใหญ่
มาจาก ใช่ ใช่บอกว่าดู ร้านอะ ใช่แนะนำเลยต้องเป็น
เราก็ต้องพาไปร้านนี้เนาะโอ
ร้านคอหนังแต่เตรียม อ่ะคือพ้ลาดไม่ไล่กันเลยทีเดียว
ใช่ไหมคะ ใช
ครับพี่ดีม
่ เดี๋ยวแอดมินฝากเช็คทีวีหน่อยนะคะตอนนี้
อ่า
นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนิดนึงนะคะว่าในวันนี้นะคะเราจะมีเกมอะไรให้ทุกท่านเล่นกันนะคะ
ใช่ตอนนี้มีผู้ชมทางบ้านเนี่ยทยอยกันตอบเข้ามาแล้วนะพี่ดีม
ใช่ค่ะนี่เลยนะคะเกมที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ การตอบคำถามค่ะเราแจก 20ออเดอร์ออเดอร์ละ50
ครับพี่ดิม
บาท 50 แต้มนะคะ
อ่า อืม
คำถามง่ายมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะอาจารย์เกมจะสั่งเมนูอะไรมานะคะจากร้านคอหนังแต่เตี้ยมนะคะระหว่างข้อ1ซาลาเปาลาวาทอดค่ะ
เมนู อะไร ข้อ2 ขนมจีบกุ้ง
ข้อ 2ใช่ค่ะ
ข้อ 3ทั้งสองอย่าง
รีบตอบมันเข้ามาเลยนะคะ
อ่ะ คือสัปดาห์ที่ผ่านมาวันอังคารที่ผ่านมาคืออาจารย์เกมได้หลอกได้ล่อบางทีอาจจะตอบถูกบ้างผิดบ้างพี่ดีม
ใช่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 
อ่ะ
พิมพ์เลขนะคะแล้วก็ตามด้วยคำตอบนะเช่น
เช่นนะครับ
ถ้าเข้มข้นตอบข้อ1ก็พิมพ์ว่า1 ซาลาเปาลาวาทอด
1 ซาลาเปาลาวาทอด
ถ้าพิมพ์ตอบข้อ 2ก็พิมพ์ว่า2ขนมจีบกุ้งหรือถ้าใครอยากตอบข้อ3ก็ให้พิมพ์ว่า3 ทั้ง 2อย่างนะคะ
พี่ดีม หรือ 3 ทั้งสองอย่างนะครับ
ไม่ยากเลยนะอ่ะแล้วถ้าตอบถูกแล้วทำยังไงต่อคะเข้มข้น
ถ้าเกิดตอบถูกแล้วเนี่ยเราจะประกาศผลผู้ได้รับรางวัลแล้วก็ส่งหลักฐานยืนยันตัวระดับ2
ค่ะ ค่ะ
เข้าในแชทบอทของ OneNewsGame ทีมงานเนี่ยทำการส่งคูปองเข้าไปในระบบในวันถัดไปในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับพี่ดิม
ใช่ค่ะก็อย่าลืมนะคะส่งหลักฐานกันให้เรียบร้อยด้วยเนาะ
ใช่แล้วคือพลาดไม่ได้เลยร่วมสนุกสนานกับการเล่นเกมของเราในช่วงต้นรายการกันได้เลยนะฮะสวัสดีผู้ชมทางบ้านทั้ง12คนดูด้วยนะฮะตอนนี้
โอเค นะคะใครเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
อ๋อเข้ามาเยอะกันเลยทีเดียว เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้ บางท่านเนี่ยอาจ
ตอบกันเข้ามาเลยค่
ครับพี่ดีมบางท่านอาจจะชมผ่าน LocalLife Platform ทาง Facebook เนี่ย
ค่ะ
สามารถโหลดแอปพลิเคชัน OneChat แล้วก็ร่วมสนุกสนานกับรายการ One News Game ของเราได้ด้วยนะครับ
คือถ้าใครตอนนี้นะคะ ถ้าใครชมอยู่ในส่วนของFacebook เนี่ยค่ะให้เข้ามาในแอปพลิเคชันของเราก่อน
อ่า
โหลดไปเลยนะคะ
ใช่
โหลดนะคะ ในส่วนของแอปพลิเคชันของเรานะคะ OneChat นะคะ
อืม ใช่นะฮะ
หน้าตาแอปของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะให้มาคอมเมนต์ตอบในนี้นะคะ
สวยๆสีน้ำเงิน
ให้มาคอมเมนต์ตอบในนี้นะคะ
ใช่นะฮะ
ทุกคน
อืม บอกเลย
อย่าไปตอบในคอมเมนต์ของ Facebook นะเพราะว่าเราเล่นเกมอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ถ้าเราตอบใน Facebook เนี่ยระบบจะไม่ดูดอ่ะ
ไม่ดูดด้วย
ไม่ดูดแน่นอน
<laughs> โอเค โอเค
เราจะนับระบบในแอปพลิเคชัน
นะคะ
OneChat นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ตอบคำถามกันเข้ามาเลยนะคะคำถามมีอยู่ว่า วันนี้นะคะ
ครับพี่ดิม
ร้านคอหนังแอเตียนที่เราเอามาเนี่ย
ใช่
อาจารย์เกมจะสั่งเมนูได้
ข้อหนึ่งซาลาเปา
ค่ะ